มีการจับตัวผู้ต้องสงสัยนะคนที่ตามข่าวเรื่องนี้มาก็คงจะทราบว่าผู้ต้องสงสัยนั้นถูกจับตัวประมาณ 6 วันนะฮะหลังจากที่ก่อเหตุนะครับผู้ต้องสงสัยรายนี้ก็คือลุยจิแมนจิโอนีนะครับความคืบหน้าล่าสุดเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม ตำรวจบอกว่าชายผู้นี้วัย 26 เนี่ยเป็นผู้ต้องหาที่ยิงสังหาร CEO ของบริษัทประกันสุขภาพ United Healthcare คุณไบรอัน ทอมสันนะครับแต่ปรากฏว่าแมนจิโอนี่คนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นลูกค้าบริษัทดังกล่าวแต่ตำรวจว่าอาจจะต้องการที่จะทำร้ายผู้บริหารเนื่องจากว่าบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทสำคัญในวงการประกันสุขภาพนั่นเองนะครับ คุณโจเซฟเคนนี่หัวหน้าฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนสืบสวนของหน่วยงานตำรวจสหรัฐนิวยอร์กหรือว่า NYPD กล่าววันพฤหัสบดีว่าเจ้าที่พบหลักฐานที่ชี้ว่าแมนจิโอนี่นั้นทราบล่วงหน้าว่ามีการประชุมของนักลงทุนของบริษัท United Healthcare ที่นิวยอร์กนะครับ ชื่อของบริษัทดังกล่าวนั้นยังถูกบันทึกอยู่ที่ตัวของแมนจิโอนี่อยู่ในสมุดบันทึกหรือว่าภาษาอังกฤษคือพบในโน้ตนะครับ โดยในตอนนี้เนี่ยแมนจิโอนี่นั้นถูกตำรวจควบคุมตัวไว้ในรัฐเพนซิลเวเนียนะครับ นายตำรวจเคนนี่เนี่ยบอกว่าเราไม่มีสิ่งบ่งชี้ว่าเขานั้นเป็นลูกค้าบริษัท United Healthcare แต่เขาได้เอ่ยถึงบริษัทนี้ว่าเป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่อันดับ 5 ของสหรัฐซึ่งก็น่าจะเป็นบริษัทประกันสุขภาพที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาด้วยดังนั้นนั่นอาจจะพออธิบายได้ว่าเขาพุ่งเป้าไปที่บริษัทนี้นะครับ AP รายงานว่าที่จริงแล้วเนี่ยบริษัท United Healthcare ไม่ได้เป็นบริษัทใหญ่อันดับ 5 ของสหรัฐแต่เป็นผู้ให้บริการประกันสุขภาพรายใหญ่ที่สุดและก็ติดอยู่ใน1ใน 20 อันดับแรกของธุรกิจในอเมริกาที่ใหญ่ที่สุดตามมูลค่าตลาดหรือว่า Market Capitalization นั่นเองนะครับ ในเวลานี้นะครับลุยจิแมนเจนี่นั้นถูกคุมขังโดยไม่ได้รับสิทธิประกันตัวในรัฐเพนซิลเวเนียเขาถูกจับในรัฐดังกล่าวเมื่อวันจันทร์หลังจากที่มีผู้แจ้งตำรวจว่าพบเขากำลังนั่งอยู่ในร้านฟาสต์ฟู้ดแมคโดนัลล์ที่เมืองอัลทูนาห่างจากนิวยอร์กจุดเกิดเหตุเนี่ยมาประมาณ370 กิโลเมตรทางตะวันตกนะครับ คุณโทมัสดิกกี้ซึ่งเป็นทนายของผู้ต้องสงสัยรายนี้เนี่ยกล่าวว่าแมนเจนี่ต้องการจะบอกกับศาลว่าตนนั้นไม่ขอสารภาพผิด และดิกกี้ทนายเนี่ยบอกด้วยว่าเขายังไม่เห็นหลักฐานที่ผูกมัดลูกความรายนี้กับอาชญากรรมที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ สำหรับเจ้าตัวนะครับแมนเจนี่นั้นถูกจับกุมตัว 5 วันหลังจากที่ ถูกต้องสงสัยว่าสังหารคุณทอมสันวันที่ 4 ธันวาคม แล้วก็ถูกภาพของเหตุการณ์นี้ถูกบันทึกไว้ในกล้องวงจรปิดด้านนอกของโรงแรมบนเกาะแมนฮัตตันนะครับตำรวจกล่าวว่ามือปืนรออยู่ด้านนอกของโรงแรมซึ่งบริษัท United Healthcare จัดการประชุมนักลงทุนโดยผู้ก่อเหตุยิงจากด้านหลังของเหยื่อหลายคนคงจะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะครับ ก่อนผู้ต้องหารายนี้เนี่ยจะหนีไปด้วยการขี่จักรยานเข้าสวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์คซึ่งเป็นสวนใหญ่ใจกลาง เกาะแมนฮัตตันนะครับ แมนจิโอนี่นั้นยังได้ต่อสู้ทางกฎหมายด้วยเพื่อคัดค้านการที่เจ้าที่นิวยอร์กต้องการให้เขาถูกส่งตัวข้ามมาจากเพนซิลเวเนียในรัฐที่เป็นสถานที่เกิดเหตุโดยศาลนัดฟังความคืบหน้า 30 ธันวาคมนี้นั่นเป็นรายงานของ AP นะครับตำรวจกล่าวว่าพบปืนอยู่ที่ตัวของแมนจิโอนี่ในตอนที่เขาควบคุมตัวแมนจิโอนี่โดย เป็นส่วนประกอบของปืนเนี่ยเป็นปืนที่ประกอบขึ้นเองหรือที่เรียกว่า Ghost Gun คุณเยี่ยมยุทธ Ghost Gun เนี่ยก็คือปืนที่ไม่มี
ครับ
serial number ที่ระบุที่มาที่ไปนะครับซึ่งเขาบอกว่าตัวปืนเนี่ยมีส่วนประกอบที่ตรงกับตัวส่วนประกอบของกระสุนที่พบที่ที่เกิดเหตุที่ทอมสันถูกยิงเสียชีวิต ในตอนนั้นนะครับเขาถูกตั้งข้อหาครอบครองอาวุธปืนที่ไม่มีใบอนุญาตแล้วก็แสดงบัตรประจำตัวปลอมต่อตำรวจด้วยนะครับแมนโจนี่วัย 26 ปีมีพื้นฐานชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาสเขาเรียนมหาวิทยาลัยระดับ Ivy League หรือว่าอยู่ที่ University of Pennsylvania นะครับแล้วก็มาจากครอบครัวนักธุรกิจใหญ่ในรัฐแมริแลนด์โดดเด่นในเรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับครอบครัวแมนโจนี่นี่ เขาเคยเขียนลงโซเชียลมีเดียถึงอาการปวดหลังเรื้อรังของเขาก่อนการผ่าตัดกระดูกสันหลังเมื่อปีที่แล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็โพสต์ว่าการผ่าตัดประสบความสำเร็จสุขภาพก็ดีขึ้นแล้วก็อยากให้คนอื่นเนี่ยพิจารณาถึงการรักษาด้วยการผ่าตัดแบบเดียวกับตัวเองด้วยนะครับตำรวจกล่าวเมื่อวันพุธว่ากำลังตรวจสอบข้อความที่แมนจิโอนี่เขียนถึงปัญหาสุขภาพและความรู้สึกไม่พอใจของเขาต่อภาคธุรกิจอเมริกันแล้วก็ระบบดูแลสุขภาพของประเทศนะครับ เคนนี่หัวหน้าเจ้าหน้าที่สอบสวนของ NYPD กล่าวในการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ NBC ว่าครอบครัวแมนจิโอนี่นั้นแจ้งกับตำรวจเมื่อเดือนพฤศจิกายนในซานฟรานซิสโกว่าไม่สามารถติดต่อหาตัวลุยจิแมนจิโอนี่ได้ก็คือ เรื่องราวเนี่ยก็คือเดือนกว่าแล้วที่ครอบครัวเนี่ยไม่สามารถที่จะติดต่อหรือว่าติดตามว่าเขาอยู่ที่ใดได้นะครับ
ครับ